วันที่ สิบสี่ สิงหาคม หกสิบหก ดีเจโซดา ดีเจสุดเซ็กซี่ชาวเกาหลีใต้ โพสต์ข้อความถูกลวนลามในงาน Osaka Music Circus Festival โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่นโดยดีเจโซดาเผยประสบการณ์โดนลวนลามระหว่างแสดงที่ญี่ปุ่น หลังกลับมาที่โรงแรมแล้วเธอกลัวมากมือยังสั่นอยู่เลย เป็นปกติที่หลังจากแสดงเสร็จเธอต้องการใกล้ชิดและสื่อสารกับแฟนๆที่มาเข้าชม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่เธอเดินลงมาขอบคุณแฟนๆแต่เธอกับถูกคุกคามทางเพศ มีหลายคนเข้ามาจับหน้าอกเธอ เธอไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลยตลอดสิบปีที่เป็นดีเจ รู้สึกอายและขายหน้ามากไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นผู้จัดงานเทศกาลยังไม่ได้ออกมาแถลงการเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ยังไม่ทราบว่าดีเจโซดาจะแจ้งความเอาผิดกับผู้ล่วงละเมิดเธอหรือไม่